ก็ต้องใบนี้ค่ะ
ใบนี้เป็น of the year นะคะ
ใบนี้ถูกแล้ว
ถ้วย of the year นะคะ ระดับตัวแทนค่ะ ผู้ที่นะคะ เป็นเจ้าของถ้วยใบนี้เป็นนักขาย ซี ไอ Rider
C I
ซี ไอ แปลว่า
C ไปละละไอ้นี่
เออ
ไอ้ทอ
จบปริญญาโทจริงปะเนี่ยจริงอะ
จริง
จบจากสนเจิ้นป่ะ
เหมือนเจิ้น
เออ นะคะ เดี๋ยวให้เขามาแปลเองเจ้าของถ้วยไงเขาจะรู้รู้ว่าเขาว่าแปลว่าเออ
เออให้มา พี่ยังดูชื่อเขาไม่ออกหรอใคร
โอเคนะคะ ตำแหน่งนี้มี ห้า อันดับนะคะเจ้าของถ้วยเนี่ยได้อันดับ
ครับ
สี่ นะคะ ภาคตะวันออก ด้วยจำนวน เอฟ วาย ซี ซี ไอ Rider เพียวๆนะคะ
อืม
สองแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบบาท คุณหนึ่งฤทัยกาบคำว่าที่ผู้บริหารหน่วยพี่นี่
กอบคำ โอ้โห
ว่าที่ผู้บริหารหน่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นใครแต่ใดมาก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาต
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อปีใหม่นะคะ ตอนนี้ชื่อวิรันพัฒน์กาบคำนะคะ นี่ชื่อเก่าใช่ค่ะ
เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
เป็นนามคุณยัง
นามสกุลยังเหมือนเดิม
กุลยังนะคะ ยามสกุลยัง
ยังยังหมดได้อัปเดต ยังหมดได้อัปเดต
ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ
เจ้าของนามสกุลอยู่อังกฤษ นอกเรื่องละเก่ง
ค่ะ
ไปต่อจ้ะ
ค่ะ ก็ พี่เอกบอกนานแล้ว ค่ะ ก็อาชีพเดิม
เดี๋ยวไอ้น้องก็ไม่เท่าไหร่หรอกอีพี่
จ้ะ
อาชีพเดิมนะคะ ตำแหน่งล่าสุดเป็น sales manager นะคะ ขายสินค้าอุตสาหกรรมในโรงงานค่ะ ก็ดูแลกลุ่มลูกค้าปตทนะคะ
ค่ะ
ก็พอตัดสินใจเข้ามาในในใน เอ เอ ค่ะ ปีแรกนะคะ full time ตอนปี หกสิบ ซึ่งซึ่งปีนั้นนะคะ ปี หกสิบ เนี่ยเข้ามาก็ตั้งใจทำ เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะ ตอนที่ตอนที่ทำ เอ็ม ดี อาร์ ที เนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนชอบขายโรคร้ายแรงนะคะ คือรู้สึกว่าตระกูลโรคร้ายแรงเนี่ยเราขายใครก็ได้ ตั้งแต่เด็กๆจนถึงคนแก่เลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ะจำเป็นจะต้องมี เราก็เลยชอบขายโรคร้ายแรงมากๆเลยนะคะ มันก็เลยเป็นผลพวงค่ะว่าปีนั้นเนี่ยปี
ค่ะ
หกสิบ ได้ เอ็ม ดี อาร์ ที แล้วนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของถ้วยใบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้วยใบนี้ค่ะเป็นถ้วย ซี ไอ of the Year ก็คือนับเฉพาะผลงานของโรคร้ายแรงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็นจำนวน
ค่ะ
เอฟ วาย ซี เนาะ
อืม
ตอนนั้นคือไม่รู้ว่า เอฟ วาย ซี ก็คือค่าคอมอะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าค่าคอมเขาคิดกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เขาก็เอารวม ซี ไอ ทั้งหมดนะมา มา มานับตำแหน่งนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ได้ถ้วยนี้ค่ะ ต้องบอกว่าไม่รู้ตัวว่าได้นะคะ ก็มีพี่เจี๊ยบอะค่ะ โทรบอกว่าปีใหม่แกได้ of the Year ภาคตะวันออก of the Year อะไรพี่เจี๊ยบ ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่ทำเนี่ยเราก็มีโฟเป้าหมายอย่างเดียวเลย
อืม
โฟกัสอย่างเดียวแค่
แค่เอ็มดีอาร์ ที
เอ็ม ดีอาร์
อืม
ที ค่ะ เราก็ขายสินค้าอะไรก็ได้ แต่ตอนนั้นก็คือแบบได้ในลู่นี้ ซึ่งไม่รู้มาก่อนนะคะว่ามีลู่นี้ด้วย
ค่ะ
ปีนั้นน่าจะมีเป็นปีแรกด้วยนะคะ ที่เป็นลู่ ซี ไอ เนาะเพราะก่อนหน้านั้นไม่มีนะคะ
ใช่ เพราะบริษัทจัดงานให้ก็เลยมี of the Year ซี
ค่ะ
ไอปกติไม่มีค่ะ
ซีไอ ค่ะ มี ห้า ตำแหน่งนะคะ แล้วเราก็เลยได้ตำแหน่งที่สี่นะคะ ได้อันดับสี่
อืม
ของภาคตะวันออก
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เลือกถ้วยนี้มาเพราะว่าวันนี้เป็นความภาคภูมิใจนะคะ
อืม
ตอนที่ขึ้นไปบนเวทีอะค่ะ นอกเหนือจากตัวเองเนี่ยจะจะได้รับความภาคภูมิใจแล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราเป็นตัวแทนของ วี พี นะคะ ของเครือ วี พี ที่ได้ยืนอยู่บนเวที of the Year แล้วแล้วตอนที่ขึ้นไปอยู่บนนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าวันนี้เรายืนการ สามร้อยหกสิบห้า วันเพื่อที่จะทำผลงานอะไรบางอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แล้วมันก็ทำให้เราอะค่ะได้ถ้วยเกียรติยศตรงนี้ได้ความภาคภูมิใจนะคะ ซึ่งงานเดิมหรืองานไหนๆที่เคยทำมาทำยอดเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้นะคะถ้วยอะค่ะ
ค่ะ อืม โอเค
ใช่ค่ะก็เลยเลือกถ้วยนี้มาค่ะ
ค่ะ ดีมฝันต่อไปอยากถือถ้วยอะไรคะ
ก็มีถ้วยแรกแล้วนะคะในในถ้วย of the Year นะคะ ถ้วยต่อไปก็ที่ใฝ่ฝันนะคะ คือว่าปีหน้าก็กำลังจะขึ้นผู้บริหารหน่วยนะคะ ถ้วยต่อไปจะเป็นเหมือนของพี่เจี๊ยบเลยก็คือถ้วยเนี้ยเราทำเองไม่ได้
ค่ะ
เป็นถ้วยของทีมงานนะคะ
ค่ะ
<coughs> วันนี้มีคนเดินเข้ามาในทีมงานก็อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากจะได้เป็นถ้วย เอ ยู เอ็ม of the Year ค่ะของปีหน้านะคะ แล้วก็ถ้วยต่อไปก็จะเป็นถ้วยภาคประเทศไทยค่ะที่อยากจะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตบมือให้น้องค่ะ